สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้มาป่นกุ้งกันค่ะ นี่กุ้งสดๆนะคะ นี่กุ้งสดๆเนาะ เครื่องเขาก็สิมีข้าวคั่ว นี่ผักแอมนะคะ ผักแอม แล้วก็สิมีผัก อ่า พริกสดจ้ะ มีบักนาวเนาะ นี่นะคะ หอมรวมค่ะ แล้วก็หอมแดงนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็สิมีผงนัวนะคะ แล้วก็สิมีน้ำปลาร้าเนาะ เดี๋ยวเราก็มาลงมือกันเลยนะคะ นี่นะคะ กุ้งนี่ก็เกล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เกก็แช่น้ำไว้เนาะ เพื่อเขาสิได้บ่ได้เต้นเนาะนะคะ สิบ่เป็นกุ้งเต้นนะคะ สิเป็นป่นกุ้งเนาะ เราก็สิมาตำกันค่ะ นี่นะคะ ใส่พริกลงไปนะคะ มีกระเทียมพร้อมนะคะ กระเทียมใส่กลีบสองกลีบก็พอนะคะ ตำให้ละเอียดค่ะ ละเอียดนิดนึงเนาะ นะคะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ ขออนุญาตใส่มือนะคะ ขออนุญาตใส่มือเนาะ จะได้ถนัดถนัดนะคะ นึกถึงสมัยก่อนเนาะค่ะ กุ้งหากินยากเนาะ ไปยกยอกว่าสิได้นะคะ ไปซ่อนสวิงก็กว่าสิได้เนาะ มาป่นนะคะ สมัยนี้ขอให้มีเงินซื้อเท่านั้นล่ะค่ะ กุ้งหากินง่ายกว่าสมัยก่อนหลายเลยนะคะ มีตลาด มีอยู่ตลาดเนาะค่ะ ใส่ชูรสลงไปเลยนะคะ ตำได้ที่แล้วเนาะ ใส่ชูรสลงไป บีบบักนาวตามต้องการเลยนะคะ บักนาวนี่ตามที่เราชอบเลยเด้อนะคะ แล้วก็มาใส่น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้า เอาประมาณสามช้อนนะคะ น้ำปลาร้านัวๆเลยนะคะ สามช้อนนะคะ นัวนะคะ แซ่บนัวเนาะมื้อนี้นะคะ อ่า รสเผ็ดพร้อมนะคะ ให้เผ็ดๆหน่อยนึงนะคะ ป่นกุ้ง น้ำปลาช้อนหนึ่งค่ะ อ่า เราก็ตำเนาะ คลุกๆเข้ากันให้มันดีนะคะ เป็นกุ้งฝอยค่ะ กุ้งฝอยเนาะ ป่นกุ้งฝอย ถ้ากุ้งตัวใหญ่ๆมาป่นก็เราต้องเด็ดหนวดนะคะ แต่กุ้งฝอยเราบ่ต้องเด็ดหนวดเนาะ อืม คลุกเคล้าเข้ากันได้เลยนะคะ เขาตัวน้อยเนาะ กินง่ายนะคะ ก็ตามด้วยนะคะ มาตามด้วยข้าวคั่วค่ะ ใส่ข้าวคั่วเลย ใส่หลายใส่น้อยตามต้องการเลยนะคะ หอมๆเลยนะคะ ขั่วใหม่ๆเนาะ ก็ใส่ผักหอมรวมค่ะ มีหอมแดงซอยพร้อมนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ถ้าใครที่บ่ชอบหอมแดงก็บ่ใส่ก็ได้เด้อค่ะเด้อ บ่เป็นหยังเนาะ แต่เจ๊มักเจ๊ก็ใส่ค่ะ เขาเป็นของคาวแล้วเรากินสดเนาะค่ะเนาะ มีเครื่องหลายๆน่ะมันจะแซ่บค่ะ แซ่บ เหมือนกับว่าดับคาวเนาะ เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ นัวๆนะคะ ทุกคนคลุกเคล้าเข้ากัน น่าจะโอเคแล้วนะคะ โอเคแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย คลุกใส่กันนะคะ เป็นจั่งใดค่ะ น่ากินบ่พี่น้องนะคะ น่ากินบ่น้อ มากินนำกันกับเจ๊เด้อค่ะ มื้อนี้ป่นกุ้งนะคะ กับผักหลายๆอย่างเลยนะคะ ผักหลายค่ะ กินกับผัก มีผักแอมมันสิแซ่บเนาะค่ะเนาะ ป่นกุ้งข้าวเหนียวเนาะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะ คลิปนี้เจ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเหมือนเดิมล่ะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากมายนะคะ เจ๊ก็ขอให้ทุกคน อ่า โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอให้ทุกคนได้รับพรอันประเสริฐนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนเนาะนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน เป็นพรอันประเสริฐที่ไผๆก็อยากได้นะคะ เห็นบ่ค่ะ น่ากินบ่ มากินนำกันกับเจ๊เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เจ๊ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนจ๋า สวัสดีค่ะ